สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่น ผมก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับ ที่มาให้ชมกัน เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
เหรียญหลวงพ่อยอด วัดช้างคลอดครับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สวยๆเดิมๆนะครับ ราคา 150 บาท
ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับ มีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับ ติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร 0994848787 0994848787 ครับ กดติดตาม YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com เฟซบุ๊คร้านพระ .com กด Subscribe กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับ หากพบว่าเก๊ยินดีคืนเงินครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ
เหรียญหลวงพ่อยอด วัดช้างคลอดครับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สวยๆเดิมๆนะครับ ราคา 150 บาท
ถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร 0994848787 ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง อย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ผมก็ฝากกดติดตาม Facebook อภิวิทย์พระเครื่องเราจะไลฟ์สดทุกวันพุธและวันเสาร์ครับ และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ